สวัสดีเพื่อนๆและกัลยาณมิตรทั้งหลาย ก่อนที่ทุกท่านจะรับชมคลิป ฝากกดติดตาม กดไลค์และกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ ขอบคุณครับ
ราศีตุลถือได้ว่าเป็นราศีที่เจ็ดของปีโหราศาสตร์และสัญลักษณ์ทางโหราศาสตร์ที่เป็นที่รู้จักกันดีของชาวราศีนี้ก็คือตาชั่ง ชาวราศีตุลเป็นคนที่ชื่นชอบในศิลปะรักสิ่งสวยๆงามๆและเป็นคนที่มีความคิดสร้างสรรค์เป็นอย่างมากด้วยดาวศุกร์เป็นดาวประจำราศีดังนั้นแล้วผู้คนที่เกิดในราศีนี้จึงเป็นคนที่มีเสน่ห์และชื่นชอบในการแต่งกายชาวราศีนี้มักแสวงหาสันติภาพและความสุขให้กับตนเองไม่ว่าจะเป็นความสุขเกี่ยวกับส่วนตัวหรือความสุขของคนในครอบครัวนะครับ นอกจากนี้แล้วชาวราศีตุลยังเป็นคนที่รักสันติและรักความยุติธรรมเป็นอย่างมากชาวราศีนี้เกลียดที่จะอยู่คนเดียวถ้าหลีกเลี่ยงได้ไม่อยากอยู่คนเดียวนะครับมักจะหาเพื่อนฝูงหรือทำธุรกิจก็จะหาหุ้นส่วนมาร่วมคิดร่วม เขาเรียกว่าสร้างอนาคตไปร่วมกันนั่นเองนะครับชาวราศีตุลเป็นราศีแห่งธาตุลมซึ่งแสดงออกทางสติปัญญาและเป็นคนที่เฉียบคมมีจิตใจที่หนักแน่น
สวัสดีกัลยาณมิตรทุกท่านนะครับ วันนี้อาจารย์ก็มาทำคลิปเติมกำลังใจให้กับลูกหลานพญานาคราชทั้งหลายนะครับ ตามหัวข้อเลยนะครับ ท่านจะมีข่าวดีเรื่องการเงินเข้ามา พญานาคกำลังจะให้โชคใหญ่นะครับ ก่อนจะเข้าไปรับฟังอาจารย์ก็ต้องขอเกริ่นไว้เหมือนเช่นทุกคลิปที่ผ่านมานะครับว่าคำทำนายในลักษณะนี้เป็นเพียงการจับไพ่ดูพลังงานภาพรวมนะครับไม่ใช่ดวงของใครคนใดคนหนึ่ง ดังนั้นแล้วก็อาจจะมีตรงกับบางท่านและก็ไม่ตรงกับบางท่านนะครับ ขอให้กัลยาณมิตรที่เข้ามารับฟังเก็บแต่พลังงานที่ดีกลับไปนะครับ เช็คดูก่อนว่าพลังงานเบื้องต้นมันตรงกับตัวเองไหมนะครับ ถ้าตรงก็ขอให้ฟังคลิปเนื้อหาข้างในต่อไป แต่ถ้าไม่ตรงก็ปิดคลิปไปได้เลยนะครับ เอาละครับ อาจารย์ขออนุญาตสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในบริเวณที่อาจารย์อยู่นี้จงเปิดเผยพลังงานออกมาวันนี้ให้ชัดเจนนะครับ พลังงานที่ได้ในวันนี้นะครับ แน่นอนว่าเป็นพลังงานของลูกหลานพญานาคราชอย่างแน่นอนนะครับ โดยเฉพาะเป็นพลังงานของคนที่เกิดวันเสาร์และเป็นพลังงานที่สามารถเรียกได้ว่าเป็นเพชรในตม หมายความว่าขอขยายความเพชรในตรมนะครับ คือในช่วงที่ผ่านมานะครับ ในปีสองปีเนี่ยท่านทั้งหลายนะครับ จะพบเจออุปสรรค จะเขาเรียกว่าชีวิตจะดิ่งลงเหวเลยก็ว่าได้นะครับ จากที่เคยมีเงิน จากที่เคยมีทองมีฐานะทางสังคม มีเพื่อนฝูงมากมาย เดี๋ยวนี้ต้องอยู่กับตัวเอง ต้องพยายามสู้กับความรู้สึกตัวเองนะครับ ในอดีตที่ผ่านมาตั้งแต่ท่านล้มนะครับ มันทำให้ท่านตาสว่างขึ้น เพราะเมื่อก่อนนะครับ ท่านดวงดี หาเงินได้เยอะ มีเงินเยอะนะครับ เพื่อนฝูงมากมาย ญาติสนิทมิตรสหายเข้ามามากมาย ท่านจ่ายท่านช่วยเหลือผู้คนมากมาย แต่ในวันหนึ่งที่ท่านสะดุด ท่านหันกลับไปหาคนที่ท่านเคยให้การช่วยเหลือ เขาเหล่านั้นทำเป็นไม่รู้จักท่าน เขาเหล่านั้นเมินหันหลังให้กับท่าน เรียกได้ว่าทำให้ท่านเจ็บปวดถึงทรวงสุดๆ และทำให้ท่านตระหนักว่ามิตรภาพที่แท้จริงมันไม่มี เงินนี่มันทำร้ายคนได้จริงๆ นี่คือพลังงานในวันนี้นะครับ และคงไม่ใช่เรื่องบังเอิญที่ท่านมาเจอคลิปนี้ตามหัวข้อนะครับว่าท่านจะมีข่าวดีในเรื่องของการเงินเข้ามา พญานาคกำลังจะมาให้โชคใหญ่ หมายความว่าถ้าท่านได้เจอคลิปนี้ สิ่งอะไรก็ตาม อุปสรรคอะไรก็ตามที่ท่านประสบพบเจออยู่นะครับ มันกำลังจะบรรลัยหายไป ในช่วงที่ผ่านมาท่านได้เรียนรู้ ท่านได้รับกรรมในสิ่งที่ท่านประมาทแล้ว การประมาทคือใช้เงินแบบไม่มีเหตุผลนะครับ ใช้ชีวิตแบบประมาท จึงทำให้ตัวเองต้องสิ้นเนื้อประดาตัวนะครับ และในวันนี้ท่านทั้งหลายรู้ซึ้งถึงคุณค่าต่างๆแล้วนะครับ เขาเรียกว่าบรรลุถึงขีดแล้ว คือช่วงที่ผ่านมาถึงกับขนาดว่าอยากจะฆ่าตัวตาย อยากจะโดดตึกตาย อยากจะกินยาฆ่าตัวตายมีหลายท่านนะครับ แต่ท่านก็ไม่สามารถที่จะลาจากโลกนี้ได้ เนื่องจากมีพันธะอะไรบางอย่างที่เหนี่ยวรั้งท่านไว้ บางท่านอาจจะมีลูกที่ต้องดูแล บางท่านอาจจะต้องมีคุณพ่อคุณแม่ที่ต้องดูแลอะไรเป็นต้นนะครับ เพราะฉะนั้นสิ่งที่ท่านประสบพบเจอ อย่าน้อยอกน้อยใจในโชคชะตานะครับ มันคือโชคชะตาของลูกหลานนาคราชที่จะต้องเจอ โดยเฉพาะคนที่เกิดวันเสาร์ ท่านจะต้องประสบพบเจอนะครับ กับสิ่งเหล่านี้เพื่อที่จะหล่อหลอมความรู้สึก หล่อหลอมความเป็นทองแท้ในตัวท่านออกมานะครับ คนเกิดวันเสาร์เป็นหลักรองลงมาก็คือวันต่างๆ ดูได้เช่นกันนะครับ ขอให้ดูพลังงานและดูเขาเรียกเนื้อหาไล่เรียงมาว่ามันตรงกับชีวิตตัวเองไหม เพราะฉะนั้นต่อจากนี้ไปนับจากที่ท่านได้ฟังคลิปนี้นะครับ ขอให้เร่งทำความดี ให้เร่งปฏิบัติดี เพราะในวันที่ ยี่สิบเก้า ตุลาคม สอ
ห้าหกหก ที่จะมาถึงนี้นะครับ เป็นวันที่ออกพรรษา องค์พญานาคราช ท่านจะขึ้นมาบันดาลทรัพย์ ให้โชคแก่ลูกหลานพญานาคราช ผู้ที่ปฏิบัติดีทำดี โดยเฉพาะคนที่ถือศีลกินเจ คนที่ทำบุญบำรุงพระพุทธศาสนานะครับ อันนี้อาจารย์ขอกล่าวว่าพญานาคราชท่านไม่ได้มีบุญสัมพันธ์กับเราทุกๆพระองค์นะครับ บางท่านเข้าใจว่าพญานาคราชก็คือมีแค่เก้าพระองค์นะครับ ความจริงแล้วพญานาคราชมีตั้งหกสิบหกพระองค์ที่มีฤทธิ์มากมายนะครับ แต่ละพระองค์นี่ก็จะมีบุญสัมพันธ์กับแต่ละคนไม่เหมือนกัน อาจารย์ยกตัวอย่างในสมัยที่อาจารย์ไม่ค่อยมีความรู้ในเรื่องของพญานาคราชนะครับ เดินทางไปเกาะคำชะโนดนี่ถึงสามครั้งนะครับ เพื่อไปขอพรขอความโชคดีให้ตัวเองเกิด ความโชคดีมีเงินมีทองใช้ เพราะเห็นคนอื่นไปขอได้หมดนะครับ ถูกหวยถูกลอตเตอรี่มีข่าวดีไปแก้บน บางคนถูกเป็นสิบล้านสามสิบล้าน เราก็อยากได้บ้าง อาจารย์ก็เดินทางไปนะครับ สามครั้งจากกรุงเทพไปนะครับ แต่ก็ไม่เคยได้ ทีนี้ก็คิดว่าอ่ะลองเดินทางไปที่เวียงจันทร์ดูนะครับ ไปขอที่ตรงที่พระธาตุหลวงก็เดินทางไป และเดินทางไปที่เขาเรียกว่าจังหวัดกาญจนบุรีนะครับ ที่มีพญานาคที่ถ้ำก็เดินทางไป นครพนมก็เดินทางไป สรุปคือเดินทางไปเกือบทุกที่เพื่อไปขอพรองค์พญานาคราช แต่ไม่เคยที่จะได้รับพรกลับมา เรามาสงสัยว่าทำไมถึงไม่ได้พร จนมาทำสมาธิฝึกสมาธิหนักๆแล้วมาล่วงรู้ความลับว่าความจริงน่ะเราจะขอพรกับองค์พญานาคที่ที่ท่านมีบุญสัมพันธ์กับเราแค่นั้นนะครับ ถึงจะเกิดผล พออาจารย์ได้มาล่วงรู้ก็พยายามที่จะเขาเรียกว่าหาองค์ที่นั่งทางในดูว่าเรามีบุญสัมพันธ์กับองค์ไหนจนได้มาร่วงรู้คือองค์ที่คอยดูแลเราที่คอยคุ้มครองเราคือองค์พ่อวิรูปักโขนาคราชจนมาเป็นอาจารย์ในทุกๆวันนี้นะครับ ดังนั้นอาจารย์อยากจะแนะนำลูกหลานนาคราชนะครับ การทำบุญสวดมนต์นั่งสมาธิบำรุงพระพุทธศาสนาถูกแล้ว แต่ถ้าท่านยังขอพรจากองค์พญานาคราชไม่ได้ ท่านต้องเปิดเขาเรียกว่าดูดวงชะตาเปิดดูเขาเรียกว่าหาผู้รู้หาผู้มีความรู้ให้ได้ว่าองค์พญานาคราชที่ท่านมีบุญสัมพันธ์กับเราคือพระองค์ใดเราจะได้ เขาเรียกว่าสวดอ้อนวอน สวดบูชาพระองค์นั้นแบบเต็มๆ กล่าวอุทิศบุญ อุทิศบุญ เขาเรียกว่าถวายถวายบุญ ถวายกุศลอะไรต่างๆ ที่เราสร้างให้กับพระองค์นั้นเต็มๆ ให้ท่านมีบารมีที่สูงขึ้น ท่านจะได้มีเขาเรียกว่ามีพละกำลังที่จะให้พรเรา อันนี้คือเคล็ดลับที่อาจารย์อยากจะมาฝากนะครับ ดังนั้นแล้วลูกหลานนาคราชนะครับ ถ้าท่านบังเอิญได้มาฟังคลิปนี้นะครับ อาจารย์ก็ขอแสดงความยินดีด้วยสำหรับคนที่รู้แล้วว่าองค์ไหนที่อยู่กับเรานะครับ องค์ไหนที่อยู่กับตัวท่านและท่านบูชา แต่สำหรับคนที่ไม่รู้ก็ขอให้พยายามหาให้รู้นะครับ จะได้ไม่เสียเวลาในการบูชา จะได้ไม่เสียเวลาในการมูเตลูนะครับ ดึงพลังงานโฟกัสพลังงาน สิ่งที่หวังสิ่งที่รอจะเกิดจะสำลิดผลแบบเร็วแบบทันตานะครับ เอาละครับ นี่ก็คือพลังงานดีๆในวันนี้สำหรับลูกหลานนาคราชนะครับ หากกัลยาณมิตรท่านใดจะให้ความกรุณาก็ช่วยกันกดไลค์กดแชร์คลิปนี้ออกไปด้วยนะครับ เพื่อให้กัลยาณท่านอื่นๆได้มีโอกาสรับฟังจากการแชร์ของท่านนะ ถ้าเขาฟังแล้วเขาได้เอาคำแนะนำไปปฏิบัติใช้แล้วมันเกิดประโยชน์กับชีวิตเขา มันก็จะได้เกิดเป็นบุญกุศลต่อๆกันนะครับ สุดท้ายก่อนจากอาจารย์ขออวยพรให้กัลยาณมิตรทุกๆท่านเลยจงมีสุขภาพที่แข็งแรง แล้วก็ขอให้ปฏิบัติดีทำตามคำแนะนำ ขอให้ได้รับโชครับลาภกันทุกคนในช่วงออกพรรษานี้นะครับ ขอให้ทุกท่านโชคดีนะครับ สวัสดีครับ